เอ๋ ชนม์สวัสดิ์ อัศวเหมเสียชีวิตแล้วหลังเข้าโรงพยาบาลด้วยภาวะฮีทสโตรก เอ๋ ชนม์สวัสดิ์ อัศวเหม นักการเมือง นักแข่งรถชื่อดังเสียชีวิตแล้วที่โรงพยาบาลบุรีรัมย์ หลังถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลด้วยอาการฮีทสโตรก วันที่ 31 มีนาคม ผู้สื่อข่าวรายงานว่า หลังจากที่เอ๋ ชนม์สวัสดิ์ อดีตนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ นักธุรกิจและนักแข่งรถชื่อดัง ได้ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลบุรีรัมย์อย่างเร่งด่วน เมื่อช่วงบ่ายวานนี้ ด้วยภาวะฮีทสโตรก ขณะซ้อมแข่งรถที่สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิต จังหวัดบุรีรัมย์ โดยเอ๋ ชนม์สวัสดิ์ได้รักษาตัวอยู่ในห้อง ICU โรงพยาบาลบุรีรัมย์ จากนั้นมีนายเนวิน ประธานสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด พร้อมด้วยอนุทินรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ซึ่งบินด่วนมาจากกรุงเทพมหานคร เดินทางเข้าเยี่ยมก่อนจะเดินทางกลับ และล่าสุดมีรายงานว่าเอ๋ ชนม์สวัสดิ์ อัศวเหม ได้เสียชีวิตแล้วที่โรงพยาบาล โดยจะมีการเคลื่อนร่างจากบุรีรัมย์มาประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านเขาริมแม่น้ำเจ้าพระยาจังหวัดสมุทรปราการ และสำหรับภาวะฮีทสโตรกหรือโรคลมแดด คือโรคอันตรายที่พบบ่อยในช่วงหน้าร้อน โดยเกิดขึ้นอยู่ท่ามกลางอากาศร้อนมากเกินไป ทำให้เกิดภาวะร่างกายมีอุณหภูมิสูงกว่าปกติ เมื่อเกิดอาการควรได้รับการรักษาทันที เพราะอาจส่งผลกระทบที่รุนแรงต่อหัวใจ สมอง ไต และกล้ามเนื้อ หากได้รับการรักษาที่ล่าช้า อาจทำให้อันตรายถึงแก่ชีวิต